แล้วก็ ผมขออนุญาตนะฮะท่านแรกออกมาตรงนี้แล้วก็ร้องร้องปุ๊บที่เหลือทีมทาย ช่วยกันทาย
อ่าโอเค
โอเคไหม
อันนี้ฝั่งนู้นคุณคนแรกใช่ไหมฮะ
คุณเป็นคนแรกเหรอ
ไม่รู้ครับ
ได้หมดอยากเป็นคนแรกหรืออยากเป็นคนสุดท้ายก็ได้แต่ว่าขอเล่นทีละทีมแล้วกันเอาทีมของคุณปอนเขาก่อน
ครับผม อ่าโอเคได้เลยครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาชอบเล่นเกมแต่แพ้บ่อย
อ่า
เราก็เลยให้เขาก่อน
เราจะไม่เราจะแพ้ไม่ได้
ได้เลยครับ
นะฮะ
นะครับ
เอาเรียงแบบนี้ได้เลย
เดี๋ยวผมคนสุดท้ายดีกว่า
นี่ท่านท่านแรกเลยตรงนี้เลยคนแรกเลย
โอเค
เดี๋ยวเรามีเพลงให้ถ้าเกิดร้องไม่ได้ สามารถ skip เพลงได้นะบอกว่าขอขอขอเป็นเพลงอื่นแทน เรามีเก้าสิบวินาที
ฮะ
ทีมไหนได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะอ่าเรามาจับเวลาแล้วซึ่งเพลงที่ทีมงานเลือกนะฮะเป็นเพลงยุคทีมงานนะฮะ
ไม่ยาก ไม่ยาก อยู่ที่คีย์ที่ร้องแล้ว ถ้าผมร้องเพี้ยนก็ไม่รู้
ก็แต่ยุคประมาณยุค สองพัน อะไรเงี้ยน้องก็บอกขอข้ามหมดเลยได้ไหมไม่รู้จักเลย เอาเกิดทันเหรอโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับทุกคนครับเก้าสิบวินาทีพร้อมแล้วเริ่มเลยมา อันนี้ง่าย อี ถูกต้องถูกต้องครับมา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 ต่อต่ออีนะอีนะ
จิง Jingle Bell โอ้สุดยอด
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้
อี
ไม่ไม่เดี๋ยว ต่อได้ต่อได้
มาครับมา
มาช่วยได้นะภูวินมาช่วยได้นะ
ตื้อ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 
ข้ามได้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  อ่ะข้าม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 มา
กำลังกำลังคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่
ถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้นะ
อันนี้เหรอ ติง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 อะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสแน่นอนเพลงเนี้ย Merry Christmas เหรอ Jingle Bell
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้กับคริสต์มาสแล้วมีมีคริสต์มาสอยู่
ชาร์ตอันดับหนึ่ง ทุกปี
Jingle Bell Rock เหรอ Last Christmas เหรอ Mariah Carey เหรอ
ไม่ใช่
ผมรู้มันคือเพลงอะไรแต่ผมไม่รู้จักชื่อเพลง